สวัสดีครับผม วันนี้มารีวิวเหมือนเดิมครับ วันนี้จะเป็นจักรเย็บธรรมดา กับคอมก็จะตั้งระบบเดียวกันหมดนะครับ พวกวงเดือน ส่วนมากจะเป็นปัญหาวงเดือนนะครับ ได้โดดได้ขาด ดูกันนะครับ ถอดแป้นออก อันนี้ฟันถ้าคนในทำเป็นก็ไม่จำเป็นต้องถอดครับ แต่ว่าตอนนี้ผมก็อยากให้ทุกคนเห็นชัดๆครับ ถอดฟันออกด้วย ฟันก็มีน็อตยึดอยู่2ตัวนะครับ ในการเปลี่ยนวงเดือนนะครับ เห็นไหม จะมี ตัวล็อกวงเดือนอยู่ครับ1ตัวคือตัวนี้ ต้องถอดมันออกนะครับ ถ้าจะเอาวงเดือนออก น็อตตัวเดียวนะครับ แล้วก็เอามันออก ครับประมาณนี้ แล้วก็ค่อยถอดน็อตยึดวงเดือนออกนะครับ จะมีน็อตอยู่3ตัว ก็เหมือนเดิมครับ ตะขออาการเดียวกันถ้าเกิดด้ายขาด ก็ดูปลายมันครับ ปลายตะขอมันครับ คือตัวนี้ครับ เอามือสัมผัสดูว่ามันคมไหม ถ้ามันคมมัน เป็นแง่งก็คือเอากระดาษทรายครับ ละเอียดเบอร์พันเหมือนกันครับ ปัด ให้มันลื่นๆ หรือเราจะเปลี่ยนใหม่ สังเกตดูครับ จับดูถ้วยมันนะครับ ถ้ามันรวมมากๆก็จะโดดขาด จะซ่อมไม่หายครับ ของผมนี่ยังใช้ได้อยู่ครับ ก็ไม่มีอะไรครับ ก็ดู ถอดออกมาก็ใส่เหมือนเดิม ก็ใส่ปกติครับ เสียบเข้าไป เดี๋ยวให้คน ไอตัวนี้จะเป็นแง่งนะครับใส่เข้าไปแล้วตัวนี้เข้าไปล็อกตรงนี้ครับถ้วยเล็กๆจะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ เวลาใส่กลับไป เดี๋ยวมันจะอยู่ข้างนอกตัวนี้ถ้วยมันจะให้มันหมุนไม่ได้ถ้วยมันต้องอยู่กับที่นะครับ มันจะมีมาร์กอยู่ กับแง่งของตัวนี้นะ มันจะอยู่ ไม่เข้าไปชิดเกินไปนะครับต้องมีช่องให้ได้ผ่านได้ ถ้ามันเข้าไปชิดเกินไปมันก็จะติดเลยครับเวลาเย็บไป ดูให้ละเอียดนะครับ ต้องให้มีช่อง ให้มัน ได้ผ่านได้ประมาณเส้นสองเส้นนะครับ โอเคครับเราใส่วงเดือนดู ครับใส่เข้าไป ก็ตัวนี้เหมือนเดิมครับใส่เข้าไปที่เดิม มันจะเป็นคอมหรือธรรมดาการตั้งวงเดือนระบบเดียวกันหมดนะครับ ดูไม่ตรงเข้าไปหน่อยแล้วก็ ดูเนี่ยดูตรงนี้นะ แล้วก็งัดตัวนี้ออกมา ให้มันล็อกถ้วยนี้ไว้ ครับได้ดูอยู่ลักษณะแบบนี้ สังเกตถ้วยนะครับถ้วยจะไม่วิ่งจะวิ่งอยู่ แค่ชุดนอกนะครับ ตัวนี้จะวิ่งได้รอบนอกถ้วยตัวนี้ต้องมีตัวล็อกนะครับอย่าลืมบางคนใส่เข้าไปแล้ว ไม่ได้ล็อกถ้วยครับเหยียบไปเข็มหักทันทีเลย การตั้งวงเดือนนะครับล็อกน็อตไว้เบาๆพอจะเอามือหมุนไปได้ นะครับประมาณนี้ ยังไม่ล็อกแน่นนะครับ โอเคมาตั้งวงเดือนกันครับ มองเห็นไหม
เหยียบแมวเออเออเออ
ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ชายนะครับแม่บ้านก็ทำได้ครับ สังเกตดีๆนะครับ เนี่ยถ้ามันไม่ถูกมันจะชนเห็นไหมครับ แล้วก็ ปักเข็มลงมันจะชนเลย ทีนี้เราก็หมุนที่เรายังไม่ได้ล็อกแน่นนะครับวงเดือนเอามือหมุนข้างล่าง เห็นไหมครับจะเห็นวาล์วอยู่เห็นไหมครับ ให้เข็มลงตรงวาล์วครับ ถ้าไม่ถูกจังหวะมันจะลงไม่ได้นะครับเข็ม อาจจะลงได้แต่มัน ต้องลงต้องสังเกตช่วงลงนะครับให้ลงให้มันลงตรงร่องตรงวาล์ววงเดือนเนี่ยพอ เห็นไหมครับ การตั้งก็เหมือนเดิมครับมันเข็มสังเกตให้ดีนะครับจะมีวาล์วเข็มอยู่ เห็นไหมปลายวงเดือนให้ตักตรงวาล์วเข็มนะครับตั้งขาเข็มขึ้นนะครับ ให้เข็มลงสุดตอนเข็มลงให้ลงตรงร่องนี้พอดีนะครับ ทีนี้หมุนไปหมุนไปตะขอมันก็จะมาครับเห็นไหมครับตกตะขอมาแล้ว เห็นไหมครับ ตะขอเนี่ย ให้อยู่กลางวาล์วเข็มพอดีนะครับก่อนตั้งสังเกตวาล์วเข็มให้ดีนะครับ แล้วก็ตั้งอย่าชนเข็มนะครับแค่เบียดเบียด ถ้าห่างออกเยอะก็ไม่ได้ครับโดดเข็ม ถ้าจักเราได้โดดได้ขาดบางที่ก็ดูปลายตะขอตัวนี้ครับ เอากระดาษทรายปัดให้มันไม่คมครับบางที่เย็บไปนานๆมันคม แล้วก็ สังเกตดูนะครับตรงกลางวาล์วพอดีเลย ทีนี้เราก็ขยับเข้าออกได้นะครับ เอาออกมาเยอะก็จะชนเข็มครับเห็นไหมครับ แล้วก็เอาเข้าไปไม่ให้มันชนนะครับ เรามาล็อกวงเดือนนะฮะหัวล็อกหน่อยนึง แล้วลองหมุน ตะขอผ่านเข็มไปไม่ให้เข็มมันยึบนะครับ ถ้าเข็มขยับแสดงว่ามันชน ง่ายมากครับจากเย็บเข็มเดียวไม่มีอะไรเลย ดูคลิปนี้ดีๆทำเป็นเลยครับ ซื้อมาเปลี่ยนเองได้ครับแม่บ้าน ตั้งตะขอนี่มันตะขอมันจะทำงานตอนเข็มมันขึ้นนะครับ สังเกตไหมครับลงตรงวาล์วพอดีเลย ถ้า ลงไม่ตรงวาล์วมันก็จะ ชนทันทีครับ ครับประมาณนี้ ใช้ได้เลยครับล็อกวงเดือน มีน็อต3ตัวล็อกให้หมดนะครับ จักรเย็บทำง่ายๆครับไม่มีอะไร แล้วก็ใส่ฟันเข้าไปเหมือนเดิม ติดน็อต2ตัวครับ บางทีมีจักรเย็บคันเดียว ได้ขาดได้โดดถ้าเกิดมันห่างเข็มเยอะก็โดดครับ ต้องให้ชิดเข็มเลยครับ เวลาตั้ง ต้องนั่งรอพวกช่างครับช่าง เรียกยากครับทำเองเลย ประมาณนี้ครับ ถ้าท่านใดอยากให้ผมทำคลิป หรือไม่เข้าใจตรงไหนครับสอบถามมา คอมเมนต์มาได้นะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับประมาณนี้ครับ ใครทำได้ใช้ได้เลยครับ